สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยร้องได้ไหมคะ
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์จนทำให้คิดถึงเธอ ไม่ว่าอยู่แห่งไหนดังเรามีสายใยผูกพัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ คนนี้ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์
เสียงดังจังเลยคนเนี้ย
แค่มีเราวันนี้ จะร้อนหนาวสักเท่าไร ใจมีความรัก จะไม่เกรงกลัวสิ่งใด กี่ภูผาสูงชัน ลำน้ำอันกว้างใหญ่ ฉันจะไป ขอให้ผ่านพบเธอ ไม่ว่าอยู่แห่งไหน ดังเรามีสายใยผูกพัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ คนนี้ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์
ขอเสียงแฟนบุพเพสันนิวาสดังๆด้วยนะคะ รอบสุดท้ายช่วยกันร้องดังๆนะ
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขา พบชาติพาเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอ รอวันพบเธอ จะรอเสมอ เคียงข้างรักเธอ นิรันดร์
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณชาวศิริเวชทุกๆคนเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยที่ได้มาเจอกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คิดถึงกันไหมเอ่ย ไหนใครเคยเจอกันงานนี้แล้วบ้าง โอ้โห เพียบเลย โอ้ครั้งนี้ไม่มีเลยเหรอคะ ได้เจอกันครั้งแรกเหรอคะ อ๋อ ก็มีได้เจอกันบ้างเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ไหน ในที่นี้ใครเป็นสายย่อบ้างคะ สายย่อเหรอ สายย่อไหม งานเอาเพลงแบบย่อๆเอาไหมคะ เขาคือผู้สาวขาเลาะ บอแม่นผู้สาวขาเรียนร้องเป็นไหม ถ้างั้นช่วยเบลร้องด้วยนะคะ ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ อันนี้แต่งตัวตรงธีมมากเลยนะเนี่ย ด้านนนบ้าง พร้อมกับเขาคือผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมมือ การบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด เพียงแค่จอบแนมส้มเบิ่งอายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง ว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby ส้มเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดั แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาวอาย โอ้ยได้หน้ามีแดนเซอร์เลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีด้านหลังด้วยนะ บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่ บ่ฮู้ว่าอ้ายนั้นคิดจังใด ติดรอยยังพอแก้ได้แต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็น จะเป็นจังใดดอกใบปริญญาหูแต่ว่าเอามาอยากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนายเอาซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาวอาย ผู้สาวขาเลาะ สิสมอายบ่ ขอบคุณค่ะ
อ่าปรบมือเลยครับน้องเบลล่าครับ
โอ้โห
ขอเสียง
แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้มาถึงไหมเบลล่า
บ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างให้ขอบคุณดีกว่าคุณอาทั้งสองแล้วก็ทุกๆคนที่มารอเจอน้องเลย
คืออยากจะบอกว่ายิ่งใหญ่กว่าคราวที่แล้วมากและคนมาเยอะมากๆดีใจด้วยนะคะ
อืม
กับศิริเวชแล้วก็ขอบคุณทางศิริเวชด้วยค่ะ ขอบคุณอาสาขอบคุณอาน้อยนะคะ ที่จัดงานดีๆ แบบนี้ขึ้นมาให้กับทุกๆคน แล้วก็ให้เบลได้มาเจอกับทุกๆคนค่ะ
อ่า
ใช่โอเคนะครับขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องเบลล่าเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เชิญจ้าน้องเบลล่าจ้ะเจอสาวไปแล้วนะ happy นะ
เป็นยังไง
happy นะ
เขาไปแล้วจ้าเขาไปแล้วจ้า ฮะ
อะไรอะไร
อะไร
อะไร
พี่เวีย
พี่เวีย
ใครนะ อ๋ออ๋อ
ฮะ ครับผม
ยังไงนะยังไงนะต้องการอะไรต้องการอะไรใจเย็นๆจับมือพี่กัน
จับมือผม จับมือผมหน่อย
<laughs> จับมือพี่กันเอามือดิฉันไปก่อนไหมครับ